สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะฮะพบผมครั้งใน Cross กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Carano Chess กันอีกแล้วนะจ๊ะ ลงแรงนะครับ ตัวแรกเพน่าแล้วก็นาครอสนะ บอกแล้วผมเนี่ย main เพน่านะฮะเพน่าตลอด ได้โล่ตีสโลมานะ มาวีร่ามา ซื้อไหมหมดเลย เออ ซื้อให้หมด มาวีล่าลงมา นี่ พอนาครอสกับอาดูอีลงมาก็จะมี buff ฟอร์เรนนะฮะ คือลด damage ลดเลือดของศัตรูไม่นับเกาะนะครับฟอร์เรนนะ โอ้โห เป็นการโดนของจอมเวท โอ้ แข็งแกร่งจริง ๆ มาอาดูอินมานะเพน่ามา ตอนนี้ buff ของผมนะมีฟอร์เรนสองแล้วก็ demon หนึ่งนะครับจากวีล่านะ แต่ผมไม่อยากลองแผนอื่นนะ ก็เลยเปลี่ยนเอาเพน่าลงมา ลองดูว่าไหวขนาดไหนนะครับ แต่ว่าศัตรูเนี่ยมีสี่ตัวจ้า น่าจักไม่ไหวนะฮะ ไม่จ้ะแม่อ้าเจ็บ วีล่ามาสองดาว รอบแรกๆตอนนี้นะครับ ก็คือยังไม่อะไรเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเห็นว่าความไม่ work นะก็เลยเอานาคอสลงมาแทนนะ ก็เป็น buff ฟอร์เรนสองนะ demon หนึ่งนะ แล้วก็ up slot แล้วเอา mage ลงมาใส่เพิ่มนะ เอาเพน่ามาใส่ไว้กันวีล่าหน่อยดูว่ากันได้หรือเปล่านะ นี่ไง ได้เห็นไหมกันคิวเลนนะครับโหแต่กันคิวเลนได้แต่กันตัวอื่นไม่ได้จ้า ตายจ้า อื้อเอาอะไรเดี๋ยวไฮยาเตะมา เนี่ยผมก็เอาไฮยาเตะลงมาแล้วก็เอาไปที่มุมขวานะ เพราะว่าเหมือนที่บอกคือถ้าสมมติการเล่นแบบ rank เนี่ยมันจะต้องจัดตำแหน่งของ hero ให้ดีกันพวก assassin ด้วยนะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ไว้ที่มุมใช่ไหมครับ assassin ก็จะมาล้วงง่ายถ้าไม่มีตัวกันอ่ะ มามามาอุ้ยเพน่าสองดาวแล้วอ่ะเอาลงไปแทนไฮยาเตะก่อนนะ ก็ยังมีความมั่นใจในตัววีล่าอยู่นะฮะโหตอนนี้ครับสามตำแหน่งแบบบนๆเนี่ยเล่น fighter นะ ผมเนี่ยเล่นฟอร์เรนนะ แล้วก็เบอร์หนึ่งอ่ะมี demon คีล่าแบกไม่ใช่คีล่าสิวีล่าแบกสุด เพราะว่ามีของหนึ่งชิ้นนะแล้วก็สองดาวนั่นเองเห็นไหมเรามี carry มา spare สองตัวนะ ดูก่อนว่าจะเล่นไปในแนวไหน เพราะว่าด่านแรกๆเหมือนที่บอกอ่ะมันยังไม่ชัวร์นะว่าจะเล่นยังไงนะ ดู hero ที่ได้ก่อนนะฮะ เอาหนังสือนะ คุณแม่เอาเลยคุณแม่ คือมีความประทับใจคุณวีล่าจริงๆนะโหยแบกไหวอ่ะอ่ะอดูอินสองดาวมา เพน่ามา แล้วผมก็ซื้อคลิกซี่มาด้วยนะ ตอนนี้ครับ mage สองตัว ถ้าเราจะเล่น mage ต้องหาอีกหนึ่งตัวนะ assassin สองเลยเหรอพ่อ แต่ว่าไอริแค่หนึ่งดาวจ้า เย้โอ้โหชนะเฉียดฉิวเลยนะ ชนะที่หนึ่งนะอ่ะฮายาเตะสองดาวมา มานาคอสแล้วก็เพน่านะฮะ ผม up slot หนึ่งครั้งอ่ะผมก็ฮายาเตะลงไปนะ อุตส่าห์ up นะเมื่อกี้ ตอนนี้เราเล่นได้อีกหลายทางเลยนะ ว่าจะเอาเป็น carry หรือ mage หรือว่า beastman ก็ได้นะ เพราะว่าเรามีตัวฟินิกนะอุ้ยแต่ตอนนี้ไหวจ้า เย้ ชนะสี่ไม่ต้องรออะไรนะครับอ่ะผม up slot หน่อยนะฮายาเตะมา เดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะได้แล้วนะเป็นหกหมากนะฮะอู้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 เห็นไหมครับวีล่าโหดจริงๆอ่ะโหดจัดจัดแล้วก็เย้ ขนาดเขาตัวส่งตัวใสใดๆนะ damage มันเหลือเพื่อนเอาลุงมานะครับผมอัพอีกหนึ่งสล็อตเอาลุงลงมา เอาลุงลงไปเหรอตัวที่ยืนอยู่ใกล้ฟอร์เรนเนี่ยจะโดนแบบลด damage จริงด้วยนะดูดิ Boomstick นะฮะให้ลุงไปก่อนเพราะว่าลุงเพิ่งมาวีล่ามีสองชิ้นแล้วนะให้ลุงไปก่อนอันนี้ตอนนี้นะผมอยู่ที่สองนะที่หนึ่งมีเก้าสิบเอ็ด point อูดดีครับเพน่าสองดาวคลิกซี่มาอัพสล็อตหน่อยมาอัพสล็อตหน่อยเดี๋ยวครั้งหน้านะครับก็น่าจะได้เป็นเจ็ดมาร์กเห็นไหมช่วงแรกเนี่ยเจ็ดเลเวลแรกเนี่ยอัพได้เร็วนะสำหรับมาร์กนะฮะตอนนี้ buff อัปเดตของผมนะฟอร์เรนสอง Demon หนึ่งก็เล่นกันอย่างหลากหลายนะบางคนก็เล่น Battle Mage นะฮะเหมือนที่เราเจอเนี่ยน่าจะเจอ Battle Mage นะ Battle Mage หรือวีราเย่เย่เกือบไปเหมือนกันนะครั้งหน้าผมว่าอัพสล็อตแล้วน่าจะเอา mage ลงนะอีกตัวคลิกซี่นะเพราะว่าจะได้มี mage ครบสามอ่าเดซิเกิลกับหนังสือซื้อหนังสือนะให้อาร์ดูอินนะฮะจะได้อาร์ดูอินจะได้ทุบค้อนบ่อยๆมาครับอัพเป็นเจ็ดหมากนะอ่าฟินิกมาอาริสมาเออหรือเอาอาริสลงไหม support ไปกันไฮยาเตะนะลองดูก่อนว่าไหวหรือเปล่าเพราะถ้า support สองตัวก็จะแบบ regen เลือดให้เราด้วยนะลองดูลองดูไหวไหม เห็นไหมครับตัวมาล้วงก็คือแบบ <laughs> จะมาล้วงอลิสฟึบฟึบฟึบเห็นไหมครับเขาล้วงขวาแต่ทางซ้ายเนี่ย hero เต็มเลยเย้อ่า two corner strategy ของผมนะ เก๋ <laughs> ไก่สไลเดอร์คลิกซี่มาแล้วสองดาวต้องลงแล้วไหมอ่าลงแทนลุงไปก่อนผมก็เลยอัพสล็อตนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้วนะ buff ผมมีฟอร์เรนมี support แล้วก็มี Demon นะผมจะเล่น support ทุกตาเลย <laughs> สังเกตดีไม่ค่อยมีใครเล่นนะ support ผมนี่แหละเล่นนะฮะมารอบที่สิบสามยิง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 โคโนโฟแบบว่ากินไปประมาณเก้าช่องไหมนะ ผมก็อัพสล็อตเลยจ้าปาหน้านะน่าจะอัพได้เป็นแปดหมากนะฮะเดี๋ยวเรายืนพื้นที่ห้าสิบบาทเอาไว้เบอร์สามเนี่ยเขาเล่น Demon Hunter นะก็คือจะแบบมีความกันเวทเกิดขึ้นนะฮะอันนี้รอบที่สิบสี่อ่าเจอที่สุดท้ายน่าจะไหวนะโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะเย้ เกือบแพ้มาอัพสล็อตหน่อยนะครับเป็นแปดหมากเอาลุงลงไปอ่าตอนนี้ก็คือจะมี mage สามตัวแล้วนะฮะ อ่านาคอสองดาวเยี่ยม ซี่มา วีล่าแล้วก็คลิกซี่นะจ๊ะ เพน่า
Only you can prevent glade fires.
อ่าอลิส เมื่อกี้อ่าฟีนิกเนี่ยผมขายไปแล้วนะเพราะไม่ได้เล่นนะฮะน่าจะมาทาง mage นะเล่น mage หน่อยเพราะว่าเหมือนที่บอกว่า mage เนี่ยเล่นค่อนข้างยากแต่ในเกมเนี้ยเราแบบอยู่ที่หนึ่งไงดังนั้นแบบน่าจะมีโอกาสได้เล่นได้สุ่มเยอะนะฮะก็เลยจัดไปซะหน่อยนะจ๊ะพลังงานเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ mage สามตัวเนาะ อ่าคลิกซี่สองดาวมา ลุงมาลุง
Let there be light.
อ่าอลิสสองดาวเย้ เราก็จะ regen ได้ดีขึ้นอ่ะมาเพน่ามา
Only you can prevent glade fires.
เพน่าเหลือแค่ตัวเดียวนะ โอ้ฟุบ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 โอ้ย damage damage คืออะไรนะเย้ ฮิวฮิว เอาอะไรเดียวเพิ่มก่อเวทไหม เอาหนังสือออกนะ ซูมก่อน ไม่มีเลยเห็นไหม พอเริ่มแปดหมากเนี่ยจะเริ่มหา hero ยากเหมือนกันนะมาจ้ารอบที่สิบเจ็ดนะฮะโอ้ยมันมีใบอ่ะมี buff เซนแน่ๆเลยอีกฝ่ายนะแต่เรามีโคโนโฟจ้าไปเลยจ้าเย้ อ่ะเพน่าสามดาว ไฮเตะมา ตอนนี้นะถ้าสมมติเราอัพเป็นเก้าหมากเนี่ยมีบางอันที่ยังลงได้นะหาก่อน ว่าจะเล่นตัวไหนดี ยืนพื้นก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละอ่าผมก็เลือกแอนเนตมานะแล้วก็อัพสล็อตนะอัพสล็อตผมว่าน่าจะสัก สองถึงสาม ตานะถึงจะได้เก้าหมากถ้าเป็น support สามก็ได้นะ support สามก็ได้เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยยื้อ fight ได้นานไอผมเล่น support ทุกตาเลย <laughs> โคโนโฟจ้าเฮ้ยไหวไหมไหวเย้ เรานำที่สองค่อนข้างเยอะนะที่สอง ห้าสิบสามเราแปดสิบแปดนะตอนนี้เนี่ยถ้าเกมนำเราก็เล่น mage ได้นะเพราะเราสุ่มได้นั่นเองชนะรัวๆมาผมอัพสล็อตก่อน ได้สักสองสามตาเนาะอ่าวีล่ามา
Through with
อืมตอนนี้นะครับที่สาม buff เยอะมากอันนี้น่าจะเล่นอารมณ์ fighter หรือเปล่าก็ไม่ยากนะครับต้องตายนะครับเจอโคโนโฟขนาดนี้นะเท่าที่เล่นมาเกมนี้เนี่ยเผ่าที่เล่นยากคือเผ่านอร์แมนอะเผ่ามนุษย์อะเพราะมันต้องมีถึงสามตัวหกตัวอย่างเงี้ยมันเยอะมากเลยนะฮะอันนี้ที่เราเล่นได้เซนก็ได้นะ fighter เซนอะไรอย่างงี้ มาคลิกซี่มาคลิกซี่เหลือตัวเดียวนะได้สามดาวแล้วนะฮะไฮยาเตะ bye bye ผมเอาซีเนียลมานะเพราะคิดว่าอยากได้แท้งอีกสักตัวไว้ฝั่งขวามือเออกันลุงหน่อย ดูลุงยืนไม่ค่อยไหวไม่รู้ตอนแรกกะว่าสองตาคืออัพสล็อตไหวแต่ตอนนี้น่าจะสองถึงสาม เอาอะไรเดี๋ยวเอาฟื้นฟู เอช พี เนาะ Amulet of Longevity นะฮะอ่าให้อาดูอินไปดีกว่าแล้วก็สลับเอาหนังสือออกมาหนังสือให้ตัว mage ผมอัพสล็อตก่อน น่าสักเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆตอนนี้สี่ห้าตาเลยยังไม่ได้เก้าสล็อตนะไม่เป็นไรค่อยๆอัพนะทำให้มันสมดุลตอนนี้วีล่าเหลืออีกแค่หนึ่งตัวคลิกซี่หนึ่งตัวจะเป็นสามดาวนะฮะแล้วก็ถ้าหากอัพได้เก้าสล็อตก็คือผมอาจจะเอาแอนเน็ตหรือซีเนียลลงเนี่ยดูก่อนถ้าซีเนียลลงเนี่ยก็จะได้ buff เซนเพิ่มเออใบศัตรูเพิ่มนะฮะแต่ว่าถ้าแอนเน็ตลงก็จะเป็น buff support สามตัว อาดูอินเจอ buff ลิเลียนาก่อนเลยนะเป็นหัวใจขึ้นมานะอ่ะโคโนโฟจ้าอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้ไม่ไม่โอ้โหแพ้อื้อแสดงว่าที่สอง damage เขาเยอะกว่าเราแล้วนะต้องระวังนะ เอานี้ดีกว่าอ่ะ Shield of the Lost นะใส่ให้ใครดีอ่ะใส่ให้นาคอสแล้วกันนะเพราะนาคอสต้องแนบตัวนะมา up slot มาแล้วเก้าหมากแล้วในที่สุดเอาอะไรลงเดียซีเนียลไหมให้กันหน่อยนะอ่าพอซีเนียลลงไปก็จะมี sense สองนะครับก็คือมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ศัตรูนั่นเอง mage มีสามตัวตอนนี้โอ้ยฝ่ายซีเนียลสองดาวจากข้างหน้าเฮ้ยเราเหมือนไม่ไหวยังไงไม่รู้อะเออ เออโอ้ยยื้อได้นานเหมือนกันนะแต่ว่าโอ้โหตอนนี้เราหล่นลงมาเป็นที่สองเลยนะฮะแพ้ fight เดียวเองตอนนี้เราก็คือสุ่มอย่างเดียวละไฮอาเตะเหรอ ผมเอาอลิสมาก่อนนะ
Who wants to play a game?
วีล่าสามดาวเย่ซีเนียลมา เออพอมี damage จากวีล่าหน่อยนะ คิกซี่มาสิหนู อ่าลุงสองดาวก็ยังดีมา อลิสมา
Who wants to play a game?
ตอนนี้หน้าที่เดียวเราคือสุ่มแล้วก็หา hero ที่ up เป็นสามดาวนะเพราะ comp ผมเนี่ยพร้อมแล้ว mage สาม sens สองฟอร์เรนสอง support สอง demon หนึ่งเป็น comp แบบว่าเก๋ไก่สไลเดอร์ของผมนะครับที่คิดได้ตอนนี้นะโอ้โหโนโฟวางแบบไปเลยจ้าแผงหลังยังมี damage อยู่เย้ เห็นไหมชนะเลยตายไปเลยนะจ๊ะ ฮายาเตะนาคอสเหรอมา คิกซี่มาเร็วสิลูกหนู อ่ะดูอิน ยังยังนะ คิกซี่หนูมาเร็ว คิกซี่ก็ได้นะตอนนี้ซีเนียลก็ได้ผมขายน้องไฮยาดูรอนแอซิดไปก่อนนะไฮยาดูรอนอีกแอซิดขายไปก่อนนะเผื่อมีสล็อตว่างอู้หูช็อกมาแฮเตะตายอย่างเร็วเลยไม่น่าไหวนะครั้งนี้นะ โอ้โห ชนะจากการ regen เลือดอ่ะเพื่อนเย้ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะเมื่อกี้นะเพราะว่าคลิกซี่ไม่ใช่คลิกซี่สิวีร่าและเพน่าของเรานะฮะมารอบยี่สิบห้านะครับเจออาบิโซดากอนเครดัสนะฮะตอนนี้เราต้องรีบ up ตัวคลิกซี่ให้ได้อะนะฮะหรือว่าแบบต้องเป็นซีเนียลสองดาวนะฮะเพราะไม่งั้นเอาไม่อยู่นะฮะโอ้โห item carry เพิ่งมาเพื่อน late game แล้วจ้าผมก็ใส่ให้นาคอสไปก่อนนะ มาจ้ามาอะ เร็วมาเร็วคลิกซี่ลูก หนูมาเร็วมาหาพ่อเร็วลูก นาคอสเหรอมา ไฮยาเตะ ไม่มีที่แล้วอ่ะคลิกซี่อ๋ออลิสก็ได้มาเออ น้องคลิกน้องคลิกมาเร็วเนี่ยลองเอาแอนเนตลงไปดิสลับไฮยาเตะออกมาดูซิว่ายื้อ fight ได้ไหมเพราะเมื่อกี้ที่แพ้เนี่ยแบบเรายื้อ fight ไม่ได้นะแต่พอมี support สามตัวเนี่ยก็จะทำให้ regen เลือดได้เร็วขึ้นนะฮะเย้ หรือว่าจะเล่นเวนี้ดี support สามตัวอีกแล้ว <laughs> เมื่อมัน work ไงมัน work เราก็เล่นใช่ไหมอ่ะเอาตัว item support นะให้น้องคลิกไปก่อนน้องคลิกมาน้องคลิกเพราะว่าถ้าน้องคลิกสามดาวน้องคลิกน่าจะแบบโอเคนะเอื้อประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับ โอ้มานาคอสสองดาว ไฮยาเตะ
I am the Ghost Walker.
อะดูอินโอ้โหดูดิ พี่ไม่มีสล็อตแล้วน้อง โอ้โหตอนนี้นะครับคู่ขี้สูสีนะคือแบบ buff ก็แบบคนละแนวกันเลยนะ เขาเนี่ยมีแบบว่ามี mage มีลิเลียน่าใดๆด้วยนะแต่ผมไม่โอ้โห มีแม่อิลูเมียจ้าโอ้โหแม่อิลูเมียสองดาวด้วยชิบหายแล้วเนี่ยชิบหายชิบหายน้องแพ้เออ ยื้อไม่ไหวนะฮะอิลูเมียคือ damage มันเยอะเกิน โดนทุกตัวในกระดานด้วยนะมาเร็วมาเร็วชิบหายแล้วตอนนี้ชิบหายซีเนี่ยอ๋อดีมาลุงมา น้องอยากได้คิกซี่อ่ะ แอนเนตถ้างั้นผมขายแอนเนตทิ้งก่อนนะ ลุงมา อู้เย่คิกซี่มาแล้วนะครับสามดาวนาคอสมานาคอสเหลือสองตัวใช่ไหมโอ้โหสิบหายสิบโอ้โหดูเดือได้นะได้ได้ได้ วีล่ายังไม่ตายนะวีล่า damage เยอะยังไม่ตายโอ้โหชิบหายโอ้โหอีลูเมียตัวเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยนะฮะ สิบหายรอบที่ยี่สิบเก้านาคอสมา ซีเนียลอาดูอินเหรอ อ่ะเอาอาดูอินมาก่อนไม่เป็นไร สุ่มก่อนเร็วไม่มีเลยเนี่ยพ่อ อุ้ยเงินหมด เหลือหนึ่งบาท ชิบหายแล้ว ตอนนี้ครับผมสามสิบคะแนนที่สองเนี่ยยี่สิบเก้าแล้วก็แบบว่าเขาเนี่ยร้อนแรงมากจากอิลูเมียนะฮะเพราะเขามี buff อ่า Demon Hunter ไงซึ่งตัวนี้จะเพิ่มเกาะเวทให้กับเขาทั้งหมดเลยนะทำให้เขาเนี่ยยื้อไฟได้นานอ่ะชิบหายแล้วโอ้โหแม่แพ้เลย รอบที่สามสิบนะผมเจอกับ Dark Slayer เราต้องทำอะไรสักอย่างเราต้อง up อะไรให้ได้สักตัวหนึ่งนาคอสต้องมานะนาคอสต้องมาไม่งั้นแพ้นะฮะหรืออลิสสามดาวก็ได้อลิสสามดาวนาคอสต้องมาอันนี้นึกถึงตัวที่สามารถแบบสู้ได้นะโอ้โหดูเงินเขาสี่แปดเพื่อนโอ้โห ตอนนี้ผมเหลือสิบเจ็ด point เท่านั้นนะไม่เป็นไรด่านนี้แบบสู้ไปก่อนเพราะว่ารอบหน้าก็คือแบบตัดสินเลยนะครับอ่าเรา damage แรงกว่านะจ๊ะอ่ะ Amulet of Longevity นะมา ไอทง item ใส่ให้หมดนะฮะเพื่อตัดสินรอบสุดท้าย มาเร็วมาเร็วขอสักตัวหนึ่งได้ไหมเพื่อนแอนเน็ตมา โอ้โห เล่นยังไงดีเนี่ยอลิสโอ้โหชิบหาย น้องไฮยาถอยไปก่อนนะไฮยาดูริกแอซิดนะออกไป ก่อน
Who wants to play a game?
เฮ้ยแย่อลิสสามดาวเฮ้ยแอนเน็ตมา
Huh?
แอนเน็ตสองดาว
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
คือเอาไงดีอะ ผมว่าแอนเน็ตลงนะ support สามแอนเน็ตสองดาวน่าจะ regen ได้เร็วนะดูก่อนว่าไหวหรือเปล่า
Wind! Uh,
จัดสักหน่อยนะครับ คิกซี่ในยืนล่อเท้ามากเกินไปนะ มา รอบนี้ตัดสินนะ ใครแพ้คือแพ้เลยนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วอุ้ยลูเมียไม่เอาอุ้ยอุ้ยไหวไหวไหว regen ไหวเห็นไหมเห็นไหม support สามตัว support สามตัวหูช่วยเราอีกแล้วชนะ เย้ โอ้โหพลิกได้เพราะ support จ้าที่หนึ่งนะครับเกือบไปนะฮะ ผมว่าเมื่อกี้ถ้าไม่ได้แอนเน็ตแพ้อะโอ้ยโคตรมันเลยนะครับถ้าหากมาพลิกกันแบบนี้นะเผ็ดสุดๆคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ